สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็ คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ Honda Civic นะครับเป็นตัว FC Cat นะครับเป็นรุ่น Modulo นะครับตัวนี้เป็นล้อขอบแดงนะฝาสีแดงด้วยนะครับล้อตัวนี้ผมบอกเลยว่าหายาก นะครับเพราะว่าเป็นล้อ Modulo แท้นะครับผมว่าใส่ฝาเป็น ฝาแดงปุ๊บเนี่ยมันดูขับสีล้อนะครับที่เป็นสีรมดำได้สวยมากเลย นะครับล้อตัวนี้เป็นสเปค5รู114.3นะครับเพราะฉะนั้นใส่ได้กับรถ5รูมาตรฐานทุกคัน นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันเรามาดูหลังล้อนะครับตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับมีคำว่า Honda Motor นะครับแล้วก็เป็นล้อขอบ17นะครับกว้าง7นะครับ offset อยู่ที่45นะครับ offset อยู่ที่45นะครับ ครับสวยงามนะล้อแท้ นะครับ ล้อตัวนี้นะครับใส่ได้กับรถอะไรบ้างนะครับผมจะบอกให้เลยนะก็จะมี Accord นะครับมี Civic นะครับมี CRV มี HRV นะครับแล้วก็มี Stream มี Step Wagon นะครับแล้วก็มี BRV ด้วยแล้วกันให้นะครับอีกรุ่นหนึ่งนะครับพวกนี้มัน5รูมาตรฐานเดียวกันนะครับ Honda นะครับสนใจสอบถามมาได้นะยกชุดราคาไม่แพงนะครับล้อตัวนี้หาเบิกไม่ได้ด้วยนะครับหายากมากนะครับบอกได้เลยนะตอนนี้มีที่ร้านเรา1ชุด นะครับล้อตัวนี้ใส่ได้กับรถทุกสีสวยงามแน่นอน นะครับก็เหมือนเดิมนะครับร้านเรานะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียน นะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล21หรือ21มา200เมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอย ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมต่อคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับแต่คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ